แดด แผลเขาเจริญดีมันเหมือนถ้าเป็นเราเป็นหมอนะ
อ่า ครับ อ่า
พอคน มีคนไข้มาให้เราชำระแผลเนี่ยดูแผลเย็บแผลอะไรแล้วมัน
<laughs> ไอ้นี่เหมือนลูกตุ้มเลยนะ
คน เฮ้ยลองดู
ลองดู
ครับครับลองดูว่า
ครับผม
ครับใส่หินใส่อะไรไปเรื่อยแหละครับ
อ๋อใส่หินทำไมฮะ
ก็หินมันเย็นนะแล้วมันไม่แฉะเกิน
โอ้
คือ
ทดลอง
ใช่
แล้วไอ้นั่นที่ราก ก็เรียกว่ารากขดอ่ะ
ไหนครับ
เนี่ย
ไม่ต้นมันเอียงมันไม่ใช่รากกด คือเม็ดทุเรียนที่มันขึ้นตามธรรมชาติบางที
โอ้อ๋อแล้ว
มันโดนทับโดนอะไรมันก็
เรามาทำกระเปาะตรงที่รากมัน
ครับ
ตรงที่
ครับครับ
ตรงที่กลตรงนี้แต่ตรงนี้คือปลายราก
ครับ คือถ้ามันแตกตรงนี้เราตัดตรงนี้ทิ้งเลย
โอ้ครับ
มันจะได้รากมันจะได้ กระจายออก
กระจายออก
ครับไม่งั้นมันก็จะไปกองที่ก้นถุงอีกถ้า เขาซื้อไปนะ
คือทำให้รากออกตรงนู้นเลย
ใช่ถ้ามันออกนะ
อ่า
ถ้ามันไม่ออกก็แล้วไป
ครับ
<laughs> มันจะออกตรงนี้ก็ปล่อยเขา
คือวิธีนู้นคิดว่ามันยังไงมันจะเหมาะกับไม่รากเน่าคนเน่าไหมเกี่ยวไหม
คือถ้ารากมันอยู่สูงเนี่ย
ทดลอง
มันก็จะไม่แฉะครับเวลาหน้าฝน
อ๋อ
ก็คือทุเรียนเนี่ยมันเซนซิทีฟมาก
ครับ
ชื้นไปก็ไม่ได้
อืม
แห้งไปก็ไม่ได้กรดก็ไม่ได้ด่างก็ไม่ได้มันจะต้อง มีระดับ
ก็เลยทดลองวิธีนี้
ใช่ใช่ว่า เออ คือให้เขาแห้งไว้ก่อน
คือไม่คำนึงถึงรากแก้ว
คือตอนนี้เกษตรกร
คำนึงแต่รากชั้นบนสุด
คือมันไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้รากแก้ว
ใช่ใช่คือถ้าลุงพรไปดูเขาขุดแมคโคร คนอื่นไปดูเขาขุดแมคโครเนี่ยเขาไม่รู้เขาดูอะไรแต่ผมดูว่ารากไม้มันอยู่ลึกขนาดไหน
อ่า
มันไม่มีเลยข้างล่างอ่ะ
ครับผม ไม่มีเลย
พอมันลงไป ในหนังสือวิทยาศาสตร์มันลงไปสักแค่นี้นะมันยึดไว้ต้นไว้แล้วก็ต้นเขาก็โตแล้วมันไป
มันไม่มีอากาศ อ่า
ข้าง
ข้างๆหมดเลย
ต้นสูงขนาดไหนมันไปถึงนั่นนะครับ
ใช่ใช่
ไปข้างนะมันไม่ได้ลงไปตรงนี้
อ่า อ่า
เพราะว่าผมไปดูแมคโครไม่มีรากลงไปลึกเกิน2 เมตรนะครับ
อ๋อนี่หลักการก็น่าจะเป็นแบบนี้
ไม่ใช่หลักการแล้วผมเห็นอย่างนั้น
ของจริงเลย
คือที่ผมพูดนี่คือผมเห็น
<laughs> อืม
มันไม่ใช่ได้มาจากความรู้นะครับ
อืม
คือผมเห็น
ครับผม
คือถ้าเป็นพูดถึงความรู้เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการเยอะนะ คือฟังแล้วต้องใช้วิจารณญาณอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็น ผมไม่เคยเห็นรากที่มันจะลงไปนอกจากเป็นดินพุหรือมันมีบ่อมีถ้ำรากมันถึงจะลงไปได้
อ่า
แต่ถ้าเป็นดินแบบเป็นป่าอย่างเงี้ยครับผมไปดูที่ไมโครเขาขุดนะผมเคยขุดบ่อ และสิ่งที่ผมสังเกตก็คือ รากไม้มันลงไประดับไหน นี่เดียว
อืม
มีแต่ข้างบน
อืม
กับที่เขาอาศัยอยู่
ครับ
ที่เขายึดอยู่ยาวยาวยาวมากครับ
อืม อืม
ครับอย่าง ทองหลางที่มาจากนนทบุรีเนี่ย โหรากไปไกลมากใครที่บอกว่ารากจะอยู่ที่แค่ปลายพุ่มไม่จริงรากทองหลางไปไกลมากครับ
ครับผม
แล้วก็ตัดตัดตัดแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้
อืม
ครับแต่ถ้าปล่อยเขาไว้เขาก็ ทำให้ดินร่วนอ่ะครับครับ แต่เราจะไม่ให้เขาสูงมาก คือที่นี่เนี่ยต้นไม้เราตัดหญ้าแล้วเขาก็ยังมีชีวิตอยู่
อืม
เราจะอาศัยรากของเขา
ครับ
ทำให้ดินเนี่ยโปร่งนะครับ แต่ปล่อยนานไม่ได้เขาพอปล่อยนานนี่เขาก็จะ หนึ่งก็คือจะรกเนาะสองก็คือ เขาก็จะแย่งแดดจะคุมหมดเถาวัลย์นี้ก็เหมือนกัน เถาวัลย์นี้ก็ต้อง ค่อยๆสัมผัสเขาอะครับคือไปกระชากอะไรเนี่ยทำให้ในต้นไม้เราเสียหายด้วยถ้าดึงเบาๆนี่จะหลุดง่ายครับ
อืม ครับผม
ครับ แล้วก็เขาขึ้นเร็วมากฮะแต่เราเวลาเขาขึ้นเรารู้สึกว่า เรามาถูกทางแล้วเพราะว่าเขาคืออินทรีย์นะ
อืม
พอตัดปุ๊บเขาก็จะเป็นอาหารของพืชทันทีตรงนี้ก็จะเห็นนะเนี่ยเม็ดที่งอกๆอยู่ที่บอกว่า
ครับ
บางทีเราก็ไม่ต้องปลูกแต่ว่าเราต้องรู้ระยะเวลาที่เราจะเอาเขาไปปลูกนะ
อืม
ตอนนี้เราก็ย้ายได้นะ เพราะรากเขายังถอนง่ายเนี่ยมันถอนง่ายๆเลย ใช่ไหมเราก็ตัดยอด
อืมอืม อันนี้มันเม็ดมันที่ว่ามัน
ครับ
ลูกที่มันร่วงมาที่เราไม่ได้เก็บใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วเม็ดมันก็
ก็เรามาเรียงไว้ครับ ครับเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ออกตามธรรมชาติเลย
ใช่ใช่บางทีแมลงอะไรก็กินไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็ใช้ได้
ครับผม อืมอืมอืม
ครับเนี่ยเดี๋ยวก็ไปลงถุ
ครับผม ครับผม
งไว้เดี๋ยวพอ ต้นอีกสักหน่อยแล้วก็อาจจะเสียบ
อืม
ที่เล็กๆที่เขาทำกัน
ครับ ที่ทำแบบทั่วไปแบบการค้าทั่วไป
ครับ
นี่ต้นนี้สวยมากเลย <laughs>
ตอนที่ลุงพร
ครับ
ชูมือบอกว่าธรรมชาติเป็นใหญ่ครับ
อ๋อ ครับอ๋อต้นนู้นต้นนู้น ครับ ธรรมชาติเป็นใหญ่
โอเคเลยครับดีจัง <laughs> ผมรู้สึกโอ้
<laughs> ใช่
มีเริ่ม
โอ้โหใหญ่มากเลย กิ่งตอนเหรอเนี่ย
อ่า ก็อันนี้บอกว่าเนี่ยชะนีกิ่งตอน
อ๋อ
ครับถ้าเราดูแลแล้วเนี่ยดีๆแล้วมันก็มีอายุยืนเหมือนกันนะครับ
ชะนีกิ่งตอน
กิ่งตอนนะมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นลูกมันแล้วก็ไปเป็น
ครับไป เออ
เรื่อย ยอดมันก็เริ่มตรง
เอาไปไหนแล้วบุ้งชื่ออะไรนะบุ้ง <laughs>
ไป
เออหอม